เผาขนเลย เอาแบบเผาขนเลย ใกล้ๆตัวมันใหญ่เอาตัวใหญ่ๆเอา โดนจ้าตะเพียนจ้า ตะเพียนจ้าโดนจ้า ตะเพียนใหญ่จ้า โดนจ้า จะปลาตะเพียนนะดูอันนี้ปลาตะเพียนนะผมเทียบไปดู ไอ้ตะเพียนนี่ ไอ้ตะเพียน5 นิ้วพอดีนะ แล้วดูโอ้อันนี้4 นิ้ว อ๋อดู อ้วนตับเลยผมว่าน่าจะไข่นะเนี่ย พยัคร์ รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆเลาะหายิงปลานอกน้ำเนาะ โอ้โห ไม่ได้ออกหมายมานานแล้วพี่น้องพอดี พายุมันเข้าฝนมันตกเนาะโอ้โห วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะดีเนาะ ก็มาหายิงปลานอกน้ำพี่น้องลุยเลยดีกว่าไปมันหมานครับ โอ้พี่น้องดู ปลานอกเป็นฝูงเลย พอดีน้องเขา มาเจอน้องเขาก็บอกว่าปลานอกน้ำเนาะผมก็เลยรีบมา โอ้โหโคตรเยอะเลยดู ยาวไปนู่นเลย อันนี้จะใช้แหหวานก็ไม่ได้นะเพราะว่าไม้มันเยอะ โอ้อันนี้น่าจะเป็นไอ้สร้อยใหญ่นะ สาวเลยพี่น้อง เสียเวลา รู้โดนกี่ตัวนะ เนื้อมันอ่อนเนาะ พวกปลาตะเพียนเนี่ย เราต้องค่อยๆดึง โอ้โหไซส์ใหญ่นู่น ไข่ด้วย โอ้โหดู นัดเดียว2 ตัวดูไซส์ อันนี้ปลาสร้อยใหญ่นะโอ้โหโคตรใหญ่เลยดู กะเอาพี่น้องกะเอา กองไว้ก่อน ตายเขาไอ้นั่นน่ะเป็นอย่างเงี้ย หวานไปก็ต้องอุ้ยลงบ่คุ้มหรอก ไม่หลายโพด ยิงขัด ไส้เอา เพื่อมีป่าใหญ่นะ มันยี่หายนอกแล้วเนี่ย โอ้ไอช่อนติดเบ็ดพี่น้อง ปลาช่อนติดเบ็ดตัวหนึ่งตรงนั้นนะ ดึงเป็น ตะเพียนโดนเปล่าวะ โดน สาวเลยพี่น้อง ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้หลุดโอ้เนื้อมันอ่อนอ่ะ โอ้ฝ่ามือนึงเลยนะ ไซส์ใหญ่ โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่นะ ไม่ใช่เล็กนะนี่ เผาขนเลย เอาแบบเผาขนเลย ใกล้ๆตัวมันใหญ่เอาตัวใหญ่ๆเอา
เรียกตัวใหญ่
ไข่เว้ย ดูตัวมัน
ตัวมันตายตรงนี้เป็นปลา
ปัน <laughs> เหมือนตะเพียนดูไอ้สอย
ปลาสอย
สอยใหญ่ดูโคตรไอ้สอย
โอ้
โอ้ใกล้ๆดูก่อนคัดไซส์พี่น้อง ดูตะเพียนใหญ่เอา นู่นตะเพียนใหญ่อยู่นู่น นู่นนู่นนู่นไปนู่น ตะเพียนใหญ่อยู่นู่น ตะเพียน เลือกเอาเลือกเอา มันมีตัว ใหญ่อยู่นะนิว ต้องเลือกอ่ะ ต้องเลือก ตะเพียน ปลาสร้อย ก็เลือกเอาตาลายปะ ตัวแบนๆน่ะ นู่นน่ะ นี่ตะเพียนนี่ หันดิหันดิ หันบ่ โอ้บักฮาบ่หันจ้อย เก่งนะตะเพียนนี่ ขึ้นแล้วจะรอมันซ้อนกันสักหน่อยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ยิงทีเดียวสองตัวอะไรเงี้ย ติ๊บ ยิงแบบเอาแบบเน้นๆนะ ไม่ต้อง เนื้อมันอ่อนพี่น้อง เห็นไหมจะขาดแล้วเนี่ย ต้องค่อยๆดึงนะ ต้องค่อยๆดึงเอา เพราะว่าเนื้อปลามันอ่อน ดูตัวหนึ่ง
ปลาไข่ไข่
ปลาไข่พี่น้องยิงแบบพยายามไม่ให้มันถูกไข่แล้วนะ โอ้โห เนี่ย
สวย
ตัวหนึ่ง3 นิ้ว 3-4 นิ้ว โดนจ้าตะเพียนจ้า ตะเพียนจ้าโดนจ้า ตะเพียนใหญ่จ้า โดนจ้า ตะเพียนใหญ่จ้า โดนจ้า โอ้ไซส์เบอร์เลอร์เลย นี่ โอ้ดูตะเพียนไซส์ งามๆนะพี่น้องดู ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ต้องสอดออกนะพี่น้อง ช้า ก็ใส่ในถุงนี่แหละ เราก็ใส่ถุงเอาไว้ เลือกไซส์พี่น้องตะเพียนเน้นตะเพียน ผมว่ามันเจอแล้วนะ โดน เน้นตัวใหญ่ๆพี่น้อง ผมว่าสาวเอานะง่ายกว่านะเพราะว่าหญ้ามันเยอะ ดูสายปลา ดู พยายามยิงจะให้มันโดนไข่มันเนาะ โอ้โหตัวเบ้อเร่อ โดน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  โดนโดนลูกปลาอะไรวะ ตะเพียนหรือสร้อยกันเนาะ โอ้ยสร้อยใหญ่ ไข่แตกเลย โอ้ ใหญ่ โหขาดพี่น้อง เนื้อขาด โดนตะเพียน ตะเพียนโดน เข้าปากแล้ว อย่าขาดนะจะขาดนะ อุ้ยอย่าขาดนะ อุ้ยอย่า นี่ได้แล้ว โอ้ตัวเบลอ เนื้อมันอ่อนเนาะ ไซส์สวย แดดออกใกล้จะหายนอกแล้ว โหขาดว่ะ แรงไป ขาดพี่น้องมันแรงไป สาวโอ้ติดสร้อย โอ้เนื้อขาดแล้ว ติด
ตะเพียนน่ะ
ปลาสร้อย ติด ดิ้นอยู่นะ หาไม้เกาะ โอ้ สายใหญ่อยู่นู่นอยู่ในน้ำนี่ ลึกด้วย โอ้อย่าหลุดอย่าหลุด เดี๋ยวหาไม้ก่อกันนะเนี่ย ขาวๆนะ <laughs> เซ็งเป็ด ต้องใช้ไม้ก่อพี่น้อง โอ้มันติดลึกนะเห็นไหม เนื้อมันอ่อนแล้วก็ต้องใช้ไม้ค่อยๆก่อเอา ไม่งั้นไม่ได้ตัวนะโห ก็ยังพอมีตัวอยู่นะพี่น้อง ไป ลุ้นไปด้วยกันพี่น้อง เผื่อเจอตะเพียนยักษ์ โอ้อย่าบอกไม่โดนนะ โอ้หลายตัวเกิน โอ้ เร็วก็เร็ว โดนตัวหนึ่งไว้ สลิดใหญ่ โอ้ขาดวะเนาะวะ ไซส์ใหญ่ สลิด มาไม่น็อกแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มหายน็อกเนาะก็หายิงสลิดต่อ กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาดูปลารวมนะว่าได้เยอะหรือเปล่าเนาะ มันแดดมันออกมันก็ไม่น็อกละไปดูปลารวมเนาะผมว่านี่ โหไอ้ น้องรักเขาแห่ไปหวานเนาะหวานได้นะแต่ว่าเขาใช้แห่เล็กก็โอ้โหได้เยอะนะน่าประมาณ5 โลเนาะน้องเขาแห่ไปหวานแต่ผมยิงเอาเนาะถ้าเกิดมัน น็อกข่าวหน้าเอาแห่ไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวมาดูปลารวมพี่น้องมันหมานครับ เทตรงนี้แล้วกันเนาะ ปลารวม ป๊าด โอ้โหดู นี่ขนาด ปลาตะเพียนนี่ก็ไซส์ใหญ่นะ โอ้โห ตะเพียนก็ไซส์ใหญ่อันนี้ดูปลาสร้อย โอ้ดูปลาสร้อย โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ดูปลาสร้อย อ้วนตับ มีตะเพียน เดี๋ยวผมเลี้ยงแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหนี่แดดมันออกเร็วพี่น้องผมไปก็ช้าแล้วเนาะมันกำลังจะ ลงละอันนี้สลิดตัวหนึ่ง โอ้โหดูไซส์พี่น้อง อันนี้น่าจะได้ประมาณ2 โลกว่า เพราะว่าปลาตะเพียนไซส์ใหญ่นะก็ดูปลา อันนี้ปลาน่าจะมาจากละหารพี่น้องน้ำมันท่วมแล้วก็เลยมันเข้าห้วยแล้วมันก็ดันมันน็อก ฝนตกใส่นี่ดู อันนี้4 นิ้วเลยนะเนี่ยปลาอันนี้ปลาสร้อยนะไม่ใช่ปลาตะเพียนนะดูอันนี้ปลาตะเพียนนะผมเทียบไปดู ไอตะเพียนนี่ ไอตะเพียน5 นิ้วพอดีนะ แล้วดูโอ้อันนี้4 นิ้ว อ๋อดู อ้วนตับเลยผมว่าน่าจะไข่นะเนี่ย โอ้แต่เยอะมากเลยเนาะ อันนี้ก็พอได้ต้มเนาะอันนั้นหน้าไม้ผมซ่อมละ ไอ้ที่มันหักมันร่วงลงจากต้นไม้เนาะ อันนี้ผมก็ใช้เดือย เจาะเข้าไปใช้เดือยแล้วก็เอาเหล็ก ใส่กาวร้อนแล้วก็เอาเหล็กดามพี่น้องแน่นกว่าเก่าอีก ก็มันหมานพี่น้อง ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดมันน็อกผมจะเอาแหไปด้วยเนาะก็พอหวานได้นะถ้าเอาแหหวานอะแต่ว่าปลามันลงไปแล้วน้องเข้ามาทีหลังเขาก็ได้ประมาณ5 โล มันหมานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ